มาฮอดสั่งปลาชิงจังหรือเปล่า ยำใส่บักม่วง
Can I sim?
กุ้งแช่น้ำปลา
Can I sim?
ซิมมึงซิมสิรออะไรล่ะ
โอ้โห I know what I gonna taste นะ
น้ำลายแตกเลยเหรอ
น้ำลายไหล โอ้ Oh my god.
มี live music ด้วยนะข้างหลังอาจจะเสียงดังนิดนึง
อือหือโอ้แซ่บโอ้โห อือหือ
ขับรถมาเมื่อยๆกินแนวสิเด้อมีแฮงยาวๆลูก
มีแห้งยาวๆอืม Yeah, baby.
ปลาอะไรไม่รู้อ่ะ เจ้าของ ร้านเพิ่นบอกว่ากินได้ทั้งก้างเลย
What is this?
You can eat all of them.
Gonna be more nice.
อืมจิ้มซีฟู้ดจังแซ่บ
โอ้โห
เขากินกับข้าวร้อนๆฮื้อบักอย่างเข้ากันเลยแซ่บคักกินได้ฮอดก้างมากแซ่บมากเลยอะเออ
มันร้อน อื้อหือ
Crunchy
โอ้ baby.
อะไร กินคำไหนก็เอิ้น <laughs> สู่กูงึดเนาะ
Like I never see food.
แซ่บแม่นก้างปลานี่ล่ะอืมเกี่ยงตับ
โอ้ baby มีแห้งยาวๆส่งมาส่งมา